แกไม่ต้องสงสัยว่าตอนนี้ผู้ชายของฉันกำลังทำอะไรอยู่ เดี๋ยวฉันจะบอกแกตอนนี้แหละ ที่เห็นเขากำลังแกะอยู่ มันคือตัวช่วยสำหรับไลฟ์สดและถ่ายคลิปของฉันเอง ขนส่งเพิ่งเข้ามาส่งเมื่อกี้สดๆร้อนๆ ขอเวลาฉันเช็คของแป๊บว่าได้ครบตามที่สั่งหรือเปล่า เฮ้ย อุปกรณ์ทุกอย่างในกล่อง มันดูแข็งแรงไม่ก๊องแก๊งนะแก เขารับประกันตั้ง 10 ปีเชียวนะ ขาตั้งก็แข็งแรงโอเคเลยแหละฮั่นแน่ ฉันรู้นะว่าแกคิดอะไรอยู่ แกคิดว่าขาตั้งกล้องใช่ไหมล่ะ Sorry จ้ะ แกเข้าใจผิด นี่ฉันเฉลยเลยละกัน มันคือไฟสตูดิโอแบบโคมจีน ถ้าแกเป็นสายทำคลิปแบบฉันบอกไว้เลยว่าแกต้องมีไว้ อยากให้ AI ดันคลิป แสงแกต้องได้ ภาพแกต้องคมชัด รู้ปะ เห็นเขาว่ากันว่าไฟตัวนี้สว่างมาก ตัวเดียวจบ แกนั่งหายใจรอแป๊บ เดี๋ยวฉันจะทดสอบให้แกดู 5 4 3 2 1 เฮ้ย แกเห็นไหม ฉันก็เพิ่งเห็นพร้อมกันกับแกนี่แหละ ห้องนี้ฉันไม่ได้เปิดไฟเลยนะแก เปิดแค่ดวงนี้ดวงเดียวสว่างทั่วห้องเลย แถมยังปรับสีได้ด้วย เฮ้ยเฮ้ย มันไม่ใช่แค่ปรับสีได้ มันปรับให้กระพริบได้ด้วย ถ้าแกไม่ได้ถ่ายคลิปกลางแจ้ง แกต้องมีไว้แล้วล่ะ เดี๋ยวฉันจะทิ้งพิกัดไว้ให้ เดี๋ยวแกเข้าไปเลือกในตะกร้าได้เลยนะ